คือบูเป็นคนที่ลดน้ำหนักมาตั้งแต่ตอนเด็กอายุ ยี่สิบ กว่าต้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ลดน้ำหนักมาตลอดเพราะว่าเมื่อก่อนเป็นคนตัวอ้วนอ้วนมากๆเลยแล้วก็ระหว่างที่กินเนี่ยมันก็จะมีอาการแบบว่าเบอร์ๆนิดนึงเพื่อนบอกว่าเฮ้ยบูเลิกกินเถอะเริ่มจะเอ๋อแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม เนาะอันนี้คือไปกินตัวอื่นตัวที่เคยกินมาก่อนอ่า
ใช่ใช่ ใช่ค่ะพอเราเริ่มโตขึ้นเราอยากทำธุรกิจเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากได้ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยลดน้ำหนักดีจริงไม่มี side effect ไม่มีผลข้างเคียงแล้วก็ทำให้สุขภาพดีด้วยตอนทำอะหายากมากเพราะว่าส่วนใหญ่อะหอมจริงแต่ว่ามันจะมี side effect ที่เรารู้กันนะคะมันก็จะใส่พวกไซบูตามีนหรือพวกยาต่างๆที่ช่วยให้เห็นผลได้เร็วแต่ว่าสุขภาพแย่บางทีแบบว่าสมองเบลอใจสั่นคอแห้งนอนไม่หลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ผ่านตรงนั้นมาหมดแล้วแบบพยายามทำคิดสูตรโดยที่แบบมีคุณหมอคอยช่วยคิดสูตรให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม ครับ
พอได้สูตรนี้มาแล้วพอเราลอง test เฮ้ยมันดีจริงแล้วทุกคนที่ลองอ่ะไม่มีผลข้างเคียงเลย
อ๋อก็คือเริ่มต้นจากอยากลดเองแต่ว่าอยากจะได้ที่มันแบบว่ามีสุขภาพ
อยากได้เงินค่ะ
เรื่อง
อยากได้ตัวลดน้ำหนักที่เราทำขึ้นมาเองเพราะว่าเราจะรู้ว่าตัวลดน้ำหนักตัวเนี้ยมันใส่อะไรบ้างแล้วเราก็ไม่ต้องกลัวที่จะกินมัน
ครับก็คือไม่เป็นอันตรายกับตัวเองแล้วก็คนอื่นนั่นเอง
ใช่เพราะว่าเราทำขึ้นเองเรารู้ว่ามันปลอดภัยแล้วเราก็อยากให้คนอื่นนะคะได้กินของที่มันปลอดภัยด้วยแล้วก็ดีจริงๆแล้วเรามั่นใจที่จะให้คนที่เรารักกินเช่นคุณพ่อคุณแม่หรือว่าแบบพี่น้องหรือตัวเราเองกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืมโอเคครับอยากจะมาเป็นส่วนหนึ่งกับครอบครัวโอจิลินอยากจะมาทำอะไรต้องทำยังไงเอ่ย
เชิญเลยค่ะ ก็มาคุยกันเนาะเราสนับสนุนทุกวิถีทางให้คุณขายได้ไม่ว่าจะเป็นสอนยิง
ครับ
ad สอนยิง ไอ จี สอนยิง Facebook หรือสอนการขายแต่หลักๆที่สำคัญคือตัวคุณเองต้องอยากที่จะรวยก่อนจริงๆในโอจิลินเองอะค่ะมันจะมีสารสกัดหลายๆตัวเมล็ดกาแฟเขียวเงี้ยค่ะในเมล็ดกาแฟเขียวมันก็จะมีคาเฟอีนเนาะที่ช่วยเรื่องการเผาผลาญในอเมริกามันมีการใช้ตัวคาเฟอีนในการลดน้ำหนักมานานแล้วอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าตัวไคโตซาน
ครับ อืม
L-carnitine อะไรเงี้ยค่ะหลายๆตัวมารวมกันเราใส่สารสกัดค่อนข้างที่จะแน่นแต่ว่าเราได้ของที่มีคุณภาพแล้วก็ไม่มีผลข้างเคียงค่ะขายไปรู้สึกภูมิใจไปด้วยที่มันสามารถสร้างชีวิตที่ดีกับคนอื่นได้แล้วก็สุขภาพที่ดีด้วยจริงๆเลยค่ะ
ครับ ว้าวเยี่ยมมากเลยขอบคุณมากคร
ขัอบคุณค่ะ
บสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ